โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ Friend's Ghost Story นะคะวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณทิวที่ได้ไปพบเจอเรื่องราวสุดหลอนที่กำลังจะจัดทริปก่อนไปงานบวชคุณพ่อส่วนเรื่องราวจะเป็นมายังไงขอเชิญคุณทิวเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผม ทิวนะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเจอผีนะ แต่ผมไม่ได้เจอเป็นเรื่องเพื่อน แต่ผมอยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
ก็คือเรื่องนี้มันก็เกิดตอนที่พวกผมเนี่ยกำลังจะเดินทางไปงานบวชพ่อก่อน2-3วันที่จังหวัดเชียงราย ผมก็เริ่มออกเดินทางจากรังสิตไปที่
ค่ะ
ลำปางก่อนเพื่อไปแบบ ไปเที่ยวแวะอะไรอย่างงี้
อืม
ไป
ก็คือไปเที่ยวก่อนงานบวช
ก็ ใช่ครับ แล้วก็ไปแวะวัดได้2-3ที่ แล้วก็วันแรกเนี่ยกะจะไปเชียงใหม่ก่อน ไปพักที่เชียงใหม่ แวะลำปางเสร็จก็ออกไปต่อเชียงใหม่ในตัวเมืองเนี่ย กว่าจะถึงที่พักก็เริ่มเย็นละ ก็พอถึงก็เป็นโรงแรม บรรยากาศก็ครึ้มๆ แต่โรงแรมก็ปกตินะทั่วไป ไม่ได้ใหม่ไม่ได้เก่ามาก ก็เข้าไปเก็บของเก็บอะไร ก็เหนื่อยจากการเดินทาง
ค่ะ
ก็พักผ่อนอาบน้ำพักกันสักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
แต่ตอนจังหวะที่เพื่อนอาบน้ำกันเนี่ย
อืม
คือเพื่อนผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีอยู่7คนไปกัน7คน แยกกัน2ห้องอยู่กันประมาณห้องหนึ่ง4คนห้องหนึ่ง3คนอะไรอย่างงี้
ค่ะ
แต่ห้องผมมันห้องอาบน้ำมันเต็มเลยมีเพื่อนอีก2คนน่ะไปย้ายไปอาบน้ำห้องเพื่อนอีกห้องหนึ่ง
ค่ะ
ในโรงแรม ทีนี้ว่าเพื่อนก็ไป อาบน้ำอีกห้องหนึ่งอาบเสร็จก็มายืนคุยอะไรกันตรงในห้องเนี่ยแหละแต่ยืนติดประตูนะในห้อง
ค่ะ
อยู่ดีก็ได้ยินเสียงเคาะประตู เพื่อนก็เปิดประตูออกไปเลยเพราะคิดว่าพวกผมอะเป็นคนแกล้ง แต่เปิดไปปุ๊บไม่เจอใครเลย ข้างๆห้องก็ไม่มีคนอยู่นะแล้ว อาจจะแบบอาจจะมีคนคิดใช่ไหมว่าแบบว่าอาจจะแอบมุมอะไรแอบ
อืมเหมือนเคาะเสร็จแล้วก็ไปแอบ
ตามอะไรงี้คือแบบว่า ใช่แต่ไม่มีนะไม่มีที่ให้แอบเลยไม่สามารถที่จะแบบว่าแอบได้เลยอะ
อืม
แล้วคือแบบอาจจะคิดว่าแบบว่าเปิดประตูช้าอะไรงี้คือ เพื่อนผมก็บอกว่าเปิดเร็วมากเพราะว่าเคาะปุ๊บเปิดเลยแต่ไม่เจอใครเลยอะ
ค่ะ
จากนั้นใช่ไหมพอเปิดเสร็จไม่เจอใครเพื่อนผมก็แบบเหมือนยืนคุย กลัวอะไรกันเงี้ย ยืนคุยก็เลยแบบ ตัดสินใจโทรหาพวกผมที่อยู่อีกห้องหนึ่ง
ค่ะ
ถามว่าแบบ เฮ้ยแกล้งกันเปล่าอะไรแบบเนี้ยมาเคาะประตู พวกผมก็บอกฮะใครไปแกล้งอะไรเงี้ยเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะมีใครไปแกล้งได้เลยเพราะว่าพวกผมก็ นอนกันหมดเลยอะ อีกคนนึงก็อาบน้ำ ไม่สามารถที่จะแบบออก ไม่มีใครออกไปอะตอนนั้นคือไม่แกล้งกันแน่นอนอะ แล้วก็เพื่อนถามไม่ได้แกล้งก็โอเค อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์แรกที่เจอ
ค่ะ
คืนแรกผ่านไปก็ หลังจากนี้ก็ยังไม่มีอะไร ผ่านไปคืนหนึ่งเดินทางออกจากโรงแรมนี้ ในช่วงแบบเช้าๆไปบนเขาบนดอยในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแหละ พวกผมก็เดินทางออกไปแวะอะไรแวะนี้กว่าจะถึงที่พักก
อืม็
มืดละ ก็เข้าไปตอนนั้นยังแบบยังไม่มืดมากแต่เริ่มเย็นยังมีแสงสว่างอยู่ผมก็เลยเอาของไปเก็บ
อืม
เก็บเสร็จก็เริ่มหิวก็ออกไปหาอะไรกินกัน
ค่ะ
พอกินเสร็จเนี่ยมันเริ่มมืดแล้วกลับมา แต่ต้องบอกก่อนว่าบรรยากาศตรงนั้นแบบมีแต่เขาป่า ล้อมไปด้วยป่าบนเขา ไม่มีอะไรเลยไม่มีคน พนักงานก็อยู่แบบพนักงานก็มาแค่แบบว่ามารับพาเข้าที่พักแล้วก็กลับไปอะไรเงี้ย
อืม
แล้ว พอกลับมาเนี่ยบ้านที่ผมอยู่เนี่ย ก็สองหลังก็หลังหนึ่งก็ใหญ่กับหลังเล็กหลังหนึ่งแต่หลังเล็กเนี่ยมันจะ
เป็นบ้านพักใช่ไหม
ใช่ ก็จะเรียงบ้านเล็กก็จะมีอยู่สามหลังแต่ที่ผมได้พักจะเป็นหลังตรงกลาง
ค่ะ
และสองหลังเนี่ยไอ้สามหลังเนี่ยเป็นบ้านผมบ้านเดียวที่มันไม่มีไฟติด
ตรงหน้าบ้านใช่ไหม
ใช่หน้าบ้านอะมันไม่มีไฟแต่บ้านอื่นนี่คือมันติดหมดเลย
อืม
ไม่รู้เพราะอะไร
มันอาจจะเสียหรือเปล่าในตอนนั้นที่เราไปพัก
ก็อาจจะเสียด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทำไมต้องเป็นบ้านนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าบ้านอื่นไม่มีคนพักเลย
เป็นแค่หลังนั้นหลังเดียวที่เราเข้าไปพัก
ใช่ ใช่ แล้วก็มีอีกบ้านหนึ่งบ้านใหญ่แต่ตอนนั้น พวกผมก็เห็นแล้วก็เลยตัดสินใจไปอยู่รวมกันเลยที่บ้านใหญ่ เพราะมันน่ากลัวมากเพราะว่าตอนเหมือนเพื่อนแบบว่าตอนเข้าไปเก็บของอะไรเงี้ยเพื่อนแบบเหมือนแบบเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว เริ่มรู้สึกแบบเหมือนต้องเจออะไรแน่ๆก็เลย
อืม
ไม่กล้าไปกันก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่ทำอะไรกัน
ค่ะ
เข้ามาก็จัดคงจัดของเตรียมก็เตรียมปาร์ตี้กัน แต่บ้านใหญ่เนี่ย มันจะเป็นมีบ้านมีแบบใต้ถุน และมันจะมีช่องแบบต่างระดับใช่ไหมบ้านแบบบ้านไม้ก็บ้านไม้ก็ไม่ได้เก่านะ
อืม
เป็นบ้านไม้อะ บรรยากาศรอบๆก็วังเวงแบบโหมืดแบบไม่เห็นอะไรเลย
ตอนนั้นมีคนเข้ามาพักไหมหรือว่ามีแค่กลุ่มพวกเราที่เข้าไปพักในวันนั้น
เพื่อน มีแค่พวกผมเลยแล้วก็พออะไรเสร็จกินอะไรไปเรื่อยๆก็เริ่ม
อืม
เริ่มน่ากลัวก็มีเพื่อนคนหนึ่งแบบเหมือนรู้สึกแต่ตอนนั้นเพื่อนคือถ้าแบบ ที่เอามาเล่ากันนะตอนนั้นเพื่อนยังไม่ได้พูดออกมาว่ารู้สึกอะไรเงี้ยคือเก็บไว้อยู่คนเดียวอะ
ค่ะ
เหมือนเริ่มรู้สึกแล้ว เพราะว่าแบบมีใต้ถุนใช่ไหมล่ะที่บอกไปก็เหมือนรู้สึกเหมือนแบบมีคนมองมา อะไรอย่างงี้เพราะมันมืดมากตรงนั้นก็แบบน่ากลัวสุดแล้วของในบ้านนะ
อืม เพื่อนคนนั้น มีเซนส์มาก่อนไหมคะหรือว่าแค่รู้สึกว่ารู้สึกได้ว่าแบบมันน่ากลัวเฉย
เพื่อนคนนั้นมีเซนส์ไหมเหรอเพื่อนคนนั้นผมแบบ
ๆใช่
ไม่ทราบเลยว่ามีเซนส์หรือเปล่าเพราะเพื่อนเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยพูดอะไรออกมาไม่ค่อยบอกชอบเก็บเนี่ยเหมือนกับที่ เก็บไว้อยู่คนเดียวเพราะว่ากลัวแบบมันเสียบรรยากาศมั้งกลัวแบบเพราะว่าทั้งคืนต้องอยู่ที่นู่นนะ
อืม
กลัวเพื่อนนอนไม่หลับกัน
อืม
ก็ไม่ได้พูด
ค่ะ
แต่ละคนก็แบบเริ่มรู้สึกอะไรแบบนี้ เพิ่มผมก็ดูแบบสีหน้าเพื่อนแล้วเพื่อนก็แบบว่าเริ่มแบบมีอาการหน้าแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยเริ่มแบบไม่หนุกเหมือนตอนแรกๆนะ เริ่มกลัว จากนี้ก็ เพื่อนก็เหมือนแบบปล่อยไหลไปจากนั้นก็เข้านงเข้านอนอะไรกัน ก็ผ่านคืนที่สอง
ค่ะ
จากนั้นเช้ามาเนี่ยเพื่อนก็เริ่มแบบเล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองแบบรู้สึก ของแต่ละคนนะพอมีคนหนึ่ง เปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยว่าแบบ ไอ้คนนั้นน่ะที่แบบรู้สึกว่าแบบมีคนมองอะไรเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เริ่มบอกแล้วว่าเออรู้สึกเหมือนกัน
จากใต้ถุนบ้านใช่ไหม
จากที่เดียวกันเลย แล้ว อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเดินไปเนี่ยเข้าไปในบ้านน่ะ มีอย่างอื่นให้มองเยอะแยะนะแต่
อืม
ไปมองหิ้งพระที่อยู่ในบ้านอย่างแรกเลย ก็เริ่มแบบทำไมมันมีอะไรให้เยอะให้มองตั้งเยอะแต่ไปมอง ที่นี่ซึ่งมันอยู่ในมุมแอบแบบมุมปิดชิดเลยอะ เพราะ
หิ้งพระใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าปกติคนเราหิ้งพระเนี่ยมันจะอยู่แบบหลังประตูปกติคนเราเปิดไปคงไม่มองข้างหลังหรอก ก็มองแต่ข้างหน้าใช่ไหมแต่เพื่อนเพื่อนผมเนี่ยเปิดไปปุ๊บหันหลังมามอง
ค่ะ
ขึ้นไปข้างบนอะเพราะมันอยู่ข้างบนอะ
อืมลักษณะหิ้งพระก็คือ เป็นแบบชั้นลอยอยู่ตรงชั้นลอยใช่ไหมคะ
มันติดกับกำแพงครับ
อ๋อ
แต่อยู่บนแบบอยู่ข้างบนประตู
หลังประตูใช่ไหม
ใช่
แปลกนะไม่เคยเห็นหิ้งพระที่ติดอยู่หลังประตูเพราะว่าส่วนมากมันจะติดอยู่กับกำแพงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ผมก็ว่ามันแปลกอยู่เหมือนกัน
มันเป็นชั้นไม้ใช่ไหมแล้วก็คือเป็นหิ้งพระพระพระพุทธรูปองค์เล็กๆตั้งอยู่
ใช่ เล็กๆตั้งอยู่
อืม มีเป็นแค่พระอย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ได้มีแบบกระถางธูปไว้แบบคอยไหว้อะไรอย่างงี้
ก็ มีอยู่นะ
โอ้แล้วคือมันแล้วตอนที่เราเปิดออกมาคือมันไม่หล่นลงมาแตกเหรอคะ
ไม่หล่นนะเพราะว่ามันอยู่แบบว่ามันเหมือนเป็นชั้นวางไว้ชั้นหนึ่งเลยอะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ยที่แบบว่าอันนี้น่ากลัวสุดแล้วมั้ง ก็แบบเหมือนก็ตอนนอนเนี่ยเหมือนฝันว่าเจอจากที่เดียวกันเลยทุกคนคือเจอแบบจากใต้ถุนเหมือนกันเลย แต่คนเนี้ย มาแปลกสุดก็คือ ฝันว่าเห็นจากใต้ถุนเนี่ยเป็นคนแต่ไม่เห็นหน้านะแบบมืด
เหมือนเป็นคนยืนอยู่ใต้ถุนบ้าน
ๆใช่แล้วก็มองมา
ค่ะ
แล้ว ไอ้คนที่ฝันเนี่ยบอกอีกว่าแฟนเขาอะโทรมาหาบอกว่า แฟนเขาอะ ฝันว่า มีคนตามล่า เพื่อนผมอยู่เนี่ยคนที่ฝันน่ะอยู่ แล้วแบบมันตรงกับที่เพื่อนผมฝันเลยอะเพราะว่าแบบว่ามันมองมาน่ากลัว เพื่อนผมก็เลยแบบ กลัวกันหมดอะตอนนั้นน่ะไม่กล้าแบบขับรถไม่กล้าทำอะไรเลย คือทุกคน มีความรู้สึกเนี่ยจากใต้ถุนนี่กันหมดเลยซึ่งมันแปลก
ลักษณะใต้ถุนนี่คือมันเป็นแบบว่ามีบันไดใช่ไหม
จากนั้น
ตอนถ้าสมมติว่าเราเดินขึ้นบันไดนี่คือเราสามารถมองลงมาเห็นชั้นใต้ถุนนี้ไหมหรือว่ามันเป็นบันไดทึบ
มันลงมาเหรอ มันลงมาก็เห็นได้นะแต่ว่ามันข้างล่างมันไม่มีไฟเลย
ไม่มีไฟก็คือเป็นแค่ถุนโล่ง
เวลามืดอะ โล่งๆใช่แล้วก็มีโต๊ะอยู่ตัวสองตัวมั้งคือคืนนั้นน่ะไม่มีใครกล้าลงไป จากเราพอเล่าเรื่องเสร็จนี่ก็เพื่อนคนนั้นก็ไม่ขับรถอีกเลยเพราะปกติคนนั้นเป็นคนขับรถเล่าอะไรเสร็จก็จากวันนั้นก็เชียงใหม่ก็ เสร็จแล้วก็ไป เชียงรายต่อไป พิธีบวชของพ่อผมนะจากนั้นก็พอไปพิธีบวชเนี่ยก็ไม่ก็เหมือนทุกคนก็เริ่มดีขึ้นแล้วมั้ง
ๆค่ะ
เพราะแบบเหมือนแบบไปทำบุญมาเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน จากนั้นก็เริ่มไม่ได้เจออะไรแล้วครับพอหลังจากนั้นก็เดินทางกลับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วกันแต่ยังไม่เจอด้วยตัวเองเป็นเพื่อน
ในวันที่คุณทิวไปนี่ก็คือไม่ได้รู้สึก อะไรเหมือนกับเพื่อนที่พบเจอใช่ไหมคะ
ผมเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกอืม
ใช่อาจจะเป็นคนไม่มีเซนส์เหรอแต่อันนี้เป็นเพื่อนที่ ฟังจากเพื่อนเล่ามานะแต่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดช่วงเวลา
อืม ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณทิวมากนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์สุดหลอนให้กับเราได้ฟังกันนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Friend's Ghost Story ของเรากันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ สำหรับวันนี้เด็กหญิงดวงกมลขออนุญาตลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหลอนถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ